มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลิซ่าเผยความรู้สึก กลับมาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทยอีกครั้ง พูดแบบนี้เกือบร้องไห้ ทำบลิงค์นั่งน้ำตาซึมทั้งราชมังเลยค่ะ สำหรับคำพูดของลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ได้กลับมาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยอีกครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยที่ลิซ่านะคะได้พูดความรู้สึกว่าทุกครั้งที่มาที่ไทย หนูรู้สึกเหมือนได้มาเติมน้ำมัน เหมือนมาเติมพลัง อาจจะเป็นเพราะที่นี่คือบ้านของหนูด้วยค่ะ แค่ได้มาอยู่ในโมเมนต์นี้ ได้มองตาทุกคน ก็รู้แล้วว่าทุกคนคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณมากนะคะ ท่ามกลางเสียงกรี๊ดจากแฟนๆมากมายเลยค่ะ ลิซ่าเผยความรู้สึกกลับมาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทยอีกครั้ง พูดแบบนี้เกือบร้องไห้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ